ความรักและความสัมพันธ์แตกต่างกันอย่างไร คนเราย่อมอยากมีความรักหรืออยากรู้สึกถึงคำว่ารักแท้ แต่คนเราโดยส่วนใหญ่มักคิดหรือเชื่อหรือเข้าใจว่า เขาต้องมีความสัมพันธ์เสียก่อน ต้องมีคู่เสียก่อน ต้องมีแฟนเสียก่อน ที่ทำให้เขารู้สึกดีสดชื่น สดใส หวาน รู้สึกเหมือนกับว่าเขาอีกฝ่ายเนี่ย คือแหล่งของความสุขหรือความรักของเรา แต่ในแง่หนึ่งนี่คือความเข้าใจผิดและความสับสน เพราะความรักไม่ใช่สิ่งเหล่านี้เลย แม้ความรักอาจมาคู่หรือมาพร้อมความสัมพันธ์ที่ดีในบางครั้ง แต่จริงๆแล้ว ความรักไม่จำเป็นที่ต้องมีสิ่งเหล่านั้นเลย เพราะความรักเป็นสิ่งที่ไม่มีเงื่อนไข ความรักคือการเข้าใจ ความรักคือการยอมรับโดยไม่มีเงื่อนไข ไม่ได้แปลว่ายอมตกเป็นเหยื่ออีกฝ่ายนะครับ คือการยอมรับความจริงตามที่มันเป็นนั่นเอง ความรักคือความเมตตา ความรักคือการให้อภัย ความรักคือการที่เรามีปฏิสัมพันธ์หรือมนุษยสัมพันธ์กับคนอื่น ในรูปแบบของกัลยาณมิตรที่ดี ที่มีความเมตตานำเป็นหลัก เพราะเราทั้งหวังดีและปรารถนาให้อีกฝ่าย มีความสุข และพ้นจากความทุกข์ และเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณต่อไป เพื่อที่เขาเองนี่แหละจะเข้าถึงความรักในระดับที่ลึกซึ้งได้มากขึ้น และนี่แหละคือบ่อของพลังอันแท้จริง ที่ทำให้เรามีความรักความเข้มแข็งเสถียรภาพ และความกล้าหาญ และเราเองก็หวังและปรารถนาสิ่งนี้สำหรับตัวเราเองด้วย ความรักจึงคือคำว่า เข้าใจและให้อภัย เพราะเรารู้ว่าหากคนอื่นทำผิดต่อกันและกันหรือต่อตัวเรา ในแง่หนึ่งเขาทำเพราะเขารู้เท่าไม่ถึงการ หรือเขาไม่รู้อย่างแท้จริง เพราะคนที่เข้าใจอย่างลึกซึ้ง และเข้าใจหรือเข้าถึงความรักจะไม่มีทางทำให้ตัวเขาเองหรือคนอื่นเกิดความทุกข์ได้ ที่สำคัญการให้อภัยคือการให้อภัยตัวเอง ให้อภัยตัวเองที่เคยติดกับดักของความทุกข์ โดยการมองย้อนไปที่อดีต และปล่อยให้เรื่องเล่าหรือจากประสบการณ์แย่ๆนะแต่ก่อนเนี่ยมาทำร้ายเราลงโทษเราต่อไปทำให้เราตกอยู่ในห้องของความกลัว คิดลบระหวาดระแวง เมื่อเราให้อภัยเราจึงเป็นอิสระต่อสิ่งเหล่านั้น เราจึงเป็นอิสระและหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ ความรักจึงคือคำว่าให้อภัย เพราะเราเข้าใจและเมตตาตัวเองและคนอื่น ความรักคือการรักและเคารพและเมตตาตัวเองให้เป็นเสียก่อน ไม่จำเป็นที่ต้องยอมจนเราตกเป็นเหยื่อของคนอื่น ความสัมพันธ์ที่แย่ ความสัมพันธ์ที่ไม่ดี ความสัมพันธ์ที่ toxic จึงเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกควบคุมโดยอัตตาและอีโก้ ไม่ใช่ความรัก ความสัมพันธ์ที่ถูกควบคุมโดยอัตตาและอีโก้คือความสัมพันธ์ที่ครอบครองครอบงำเราจนเราตาบอดก็ว่าได้ เพราะมันคือการที่เราต้องการครอบครองควบคุมบังคับอีกฝ่าย หรือเป็นการที่เรายึดติดกับอีกฝ่าย และสับสนระหว่างความอยาก ความต้องการ ความปรารถนากับคำว่ารัก ความรักจึงเป็นสิ่งที่ชวนให้เราเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณ ดังนั้น ความสัมพันธ์ที่ดี ก็คือความสัมพันธ์ที่ชวนให้คนคนนั้นหรือทั้งสองฝ่ายเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณ และเข้าถึงความรักและพลังอันแท้จริงในระดับที่ลึกซึ้งได้มากขึ้น นี่คือคำว่ารักเห็นด้วยหรือไม่ ฝากเป็นข้อคิดในคลิปวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ